โอ้ ปาด หนูพุกใหญ่พี่น้อง โอ้ สุดยอด ปาดอีพ่ออีแม่หนูพุก โอ้ โอ้ ตาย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  โอ้สิกัดมือบ่น้องพี่น้อง ไปออกเออไป สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขูสุคนครับ พ้อกันอีกแล้วเนาะครับกับแสบนัวครัวเลาะทงครับผมมื้อนี้นะการ์ตูนกับสิพาบ่าวจิมโบไปหาหนูคือเก่าแล้วครับพี่น้อง กา ไปหาใส่บ่วงคือเก่าหาเลาะกินน้ำทงไห้ทงหน้าเนาะครับเนาะหาอยู่หากินกับธรรมชาติบ้านเราครับผมใช้ชีวิตพอเพียงเนาะครับเนาะชีวิตแบบนี้ก็ มักอยู่ครับมันก็บ่ได้วุ่นวายหยังหลายเนาะครับเนาะ มีหยังหาก็หาอยู่หากินไปจังสันจังสี่ล่ะครับ อ่ะมื้อนี้ บ่าวจิมโบ
ครับ
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูก
นั่นครับปิดเทอมครับ
อ๋อปิดเทอมมาสั่นบ่แม่นปิดเทอมหรอกครับคำสั่งราชการมาว่าให้หยุดหนึ่งอาทิตย์เนาะครับ ป้องกันมาตรการโควิดระบาดในเด็กน้อยเนาะครับเนาะอ่ะ หมู่บ้านนี่ ใส่บ่วงไว้ครับผม มื้อนี้ก็สิไปยามครับ ไปไปยามบ่วงกันเลยครับผมพี่น้อง เห็นบ่ลูก
บอครับ
หมานบ่หมานบ่ ตัวนี้ก็ยังคือเก่าครับ ไม้นี่เคยได้แล้วครับตัวนี้แต่ว่าก็ยังมีโตอยู่ครับผม ตัวนี้ยังคือเก่าครับพี่น้อง ยังคือเก่าครับ เอารุ่นกันต่อครับพี่น้อง รถเกี่ยวเข่ากับพ่วมเกี่ยวไปครับพี่น้อง ไปไปยามหนูต่อกันเฮา แถวคู่น้ำพี่น้อง แถวนี้ หวยหนูหลายเด้อครับนี่ หวยหนู มันก็บ่มีหม่องอยู่แล้วครับ เพราะว่ารถเกี่ยวเขามันก็มาเหยียบเขาแปนแอดแปดเนาะครับเนาะมันก็ต้องมาหาที่อยู่อาศัยใหม่แหล่งใกล้น้ำครับผมดินซุ่มๆมันก็มาหากินบักหอยครับผมจังไดก็ไปยามน้ำกันพี่น้อง ไม้เด็ดครับเมื่อวานเห็นขวยเพิ่นอยู่ มันมานครับมื้อนี้ เอาเบิ่งตัวนี้ครับ ยังอยู่เหมือนเดิม มายามบ่วงพี่น้อง ยังอยู่คือเก่าครับ ยามยามมื้อเช้า รุ่นรุ่นรุ่นครับมีโตแน่นอนครับมื้อนี้มื้อนี้ตื่นสวยนะครับ อ้าสิมานจนฟ้อนในแม่มาบ่วงนี่ รุ่นจนฟ้อนเนี่ยครับนี่ บ่วงนี้ก็คือเก่าครับพี่น้องยังอยู่สภาพเดิม ยังบ่ทำงาน แต่ว่ามีร่องรอยขี้ตมอยู่ครับจักหน่อย มันมีขี้ตม แปลว่ามีหนูหน่อยแล่นผ่านอยู่เด้อครับนี่ ขี้ตมอยู่ครับ อ่ะไปยามบ่วงต่อไปครับผม ปาดพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ไม่ไม่อยู่ครับไม่ไม่อยู่ครับนี่ ไม่ไม่อยู่ครับผมนี่ ข้องหนูไม่ไม่อยู่ครับนี่ ยังมีโตครับยังมีโต เดี๋ยวเดี๋ยวมือแรงมือแรงมือแรง เสร็จแท้ครับนี่ เสร็จแท้เสร็จแท้พี่น้องนี่ โอ้ยข้องไม่ไม่อยู่คุณ ปาดพี่น้องเพีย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  โอ้ห้อยเป็นขุด พี่ครับพี่น้อง เป็นขุดใหม่ๆแล้วครับนี่ ปาดหนูหน่อยหนูใหญ่อยู่น้ำกันครับ คล้องไปครับพี่น้อง คล้องหนูครับนี่ ว้ายบ่วงนี่ก็บ่ทำงานครับ ยังคือเก่าครับผม พี่ก็สิมาพี่ ข้างๆกันพี่น้อง คล้องหนูนะครับนี่ ปาด ลักใส่นี่นะ ใส่หม่องเป็นแปนครับหนูมันสิแล่นตำได้ดีครับ คันไปใส่หม่องโคกๆมัน มันบ่แล่นครับมันหมุนซ่าๆต้องใส่หม่องเป็นแปนมันสิแล่นตำแบบ มันยานนะครับมันสิแล่นเร็วกว่ากันก็สิมีโอกาสติดไวครับผม ปาดพี่พี่น้องใหม่ๆเลยครับนี่ ขุยขุยขุยมันขุดครับใหม่ๆเลยครับนี่ ปาด นี่ปองเพิ่นออกครับนี่ มีโตแท้ครับผมครับ อ่ะเดี๋ยวไปยามบ่วงต่อไปครับผม เพื่อมีโตมันหมานครับ ยามบ่วงต่อครับ โอ้ยเส้นทางเพิ่นเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นเส้นทางคมนาคมเพิ่นครับ ไปไปไปพุ่นนะครับ ไต่กงไม้ครับ เพิ่นก็สิไปพุ่นครับ คว้างพุ่นนะครับ ไปเทิงๆไปอีกครับ พออีกแล้วครับโอ้ย ทางเพิ่นครับ เพิ่นก็สิมาบรรจบนะครับเป็นทางไปเลยครับนะครับ เส้นทางเพิ่น พี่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  หลักฐานครับ ปูหน้าครับ อู้ อู้ อาด อาด ไม่ใหญ่คักใหญ่แน่เถอะ อู้ อู้ เอาจังไหนเนาะบ้านนี้ ตัวใหญ่ขนาดครับผม อู้ ปาด อุ้ยพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ครับเถอะ โอ้ใหญ่ขนาดแล้วครับพี่น้องนี่ อู้ อู้มันใหญ่คัก อู้ใหญ่คักใหญ่เนี่ย ปาด ผมก็เคยพ่อหนูพุกใหญ่ปานนี่ครับ โอ้ ปาดดักมาตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู มาจากไหนเนี่ยโอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เห็นบ่ครับโตงามโตใหญ่เลยครับพี่น้อง เฮ้ย สุดยอดครับ อันนี้ โตใหญ่ครับครับผมหมานหมานหมานครับ ปาด มันเข่ากลางเว้น มันก็บ่น่าจะเป็นเอ่อไอ้หนูตัวนี้นะผมว่ามันน่าจะเป็นเอ่อฝีมือพังพรครับผม กะจังไดกะ พยายามบ่วงน้ำกัน ปาดอีพ่ออีแม่หนูผูก อู้ ปาดผสมกันทั้งนอกพี่น้อง มึงจะกัดกูเด้อมึงจะกัดกูเด้อ ห้ามกัดเด้ห้ามกัดเด้ โอ้จับหางก่อนละพี่น้องปลอดภัย ที่สุด อู้ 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 โอ้ยมันแห้งแท้ โอ้ โอ้ โอ้ย พ่ออีแม่หนู โอ้ โอ้สิกัดมือบ่เนาะพี่น้อง โอ้ยมาปักเนียนแท้ มาแล้วพี่น้อง เสียวมือเถอะนี่ พี่น้อง อุ้มลุ่มเลยครับ โอ้ใหญ่ขนาดพี่น้อง โอ้ โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง อุ้มลุ่มเลยครับพุ่นน่ะ อู้ บ่เคยพ้อหนูใหญ่ขนาดนี้ครับผมหมานครับหมานมือนี่ สุดยอดครับ โอ้มันสิโอ้มันสิกัดมือ <laughs> กะ ก็ได้กงนะครับกงมาดักมาใส่เพิ่นนี่ละแต่ว่าหนูตัวนี้ติดบ่วงครับผมย่านเพิ่น ย่านเพิ่นตายเนาะ กะ ก็ว่าสิเอาเพิ่นไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับผมก็คือสิบ่เอาไปกินหรอก <laughs> มันโตใหญ่โตงามบ่เคยพ้อหนูยังไม่ใหญ่คักใหญ่แน่นะครับจังว่ากะ
โอ้โห บ่เคยพ้อเลยตัวใหญ่ส่ำนี้ โอ้โหพี่น้องเบิ่ง คุณน่ะอ้าปากจ้องๆอยู่
หนักบ่
โอ้โห หนักแฮงเลย เอาหูขาดบ่นี่
หนูใหญ่
หูขาดเลย
โอ้ หนูใหญ่ครับหนูใหญ่เนี่ย ตัวใหญ่แห้งครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแซบนัวขั้วเลาะทงเลยเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับ คลิปหน้าพ้อกันไหมครับผมก็สิหาคลิปม่วนๆมาให้พี่น้องป้องปายเบิ่งเนาะครับก็คลิปนี้ก็พอซ้ำนี่ละครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
<laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดีครับพี่น้อง
เอิดมาหมานครับเสีย โอ้หนักบ่
หนักแห้ง
หนักแห้งเนาะ
นั่นครับ
โอ้ หนูใหญ่หนูใหญ่ บ่าวจิมโบจัดการหนูใหญ่อีกแล้วครับ
นะครับ
มันติดบ่วงครับตัวนี้ครับ มันบ่มีแนวใส่ก็เลยเอากงมาใส่ครับผม